สวัสดีครับ ผมช่างหรั่ง Service Manager Richco Harley-Davidson เชียงใหม่นะครับ วันนี้ episode แรกเป็น episode แรกนะครับที่เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจเช็ค แล้วก็ดูแลรักษารถเบื้องต้นก่อนที่เราจะเอารถออกไปขี่นะครับแต่ก่อนที่เราจะตรวจเช็คเนี่ย การตรวจเช็คเนี่ยมันมีด้วยกันหลายหัวข้อนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงหัวข้อในเรื่องของการตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่องก่อนเพราะว่าต้องยอมรับครับว่าเรื่องของน้ำมันเครื่องเนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญสำหรับรถถ้าเราใช้น้ำมันเครื่องที่ดีที่ถูกต้องโอกาสที่จะเกิดความเสียหายกับตัวรถมันก็จะน้อยลงนะครับ ก่อนที่เราจะไปในเรื่องของการตรวจเช็คเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยที่ดีกับรถของเราเนี่ยแบบไหนที่มันเหมาะกับรถของเราเกรดไหนที่มันดีกับรถของเราเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ น้ำมันเครื่องมันก็จะมีด้วยกันหลายเกรดนะครับอย่างเช่นตัวนี้เป็นเกรด ยี่สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ เกรด ห้าสิบ เกรด หกสิบ แล้วก็ Synthetic Synthetic นี้ต้องดีกว่าธรรมดาแน่นอนแต่ราคาจะสูงกว่านิดนึงแล้วก็ Synthetic Blend นะครับ สังเกตว่าเอาง่ายๆเลยก็คือสีดำเนี่ยสามตัวเนี่ยมันก็จะมี เกรด ยี่สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ เกรด ห้าสิบ เกรด หกสิบ ต่างกันยังไงต่างกันที่ความหนืดนะครับตัวนี้ก็จะหนืดน้อยสุดตัวนี้ก็จะหนืดมากสุดนะครับ สำหรับสภาวะอากาศบ้านเราเนี่ยที่ผมมองแล้วเนี่ยแล้วก็จากประสบการณ์ที่ใช้มาทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถตัวไหน เครื่องตัวไหนก็แล้วแต่ เกรด ยี่สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ เนี่ย เหมาะกับสภาวะอากาศบ้านเราที่สุดนะครับ แต่กรณีกรณีที่บางคนเนี่ยอยู่ในในสภาวะอากาศหรือ สภาวะแวดล้อมที่รถติดเยอะๆอย่างเช่นในกรุงเทพหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสำหรับรถบางตัวแล้วเนี่ยโดยเฉพาะพวกทัวริงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางคนอาจจะอยากใช้เกรดห้าสิบอันนี้ก็ยังถือถือว่ายังพอได้นะครับแต่ที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือ ยี่สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ แล้วถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเออเราอยู่ในสภาวะที่ สิ่งแวดล้อมเนี่ยมีแต่ความร้อนมีแต่รถติดถ้าเราไม่ใช้ ยี่สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ เกรดธรรมดาเนี่ยผมก็แนะนำให้ไปใช้ Synthetic ไปเลยนะครับซึ่ง Synthetic ตัวนี้เนี่ยสังเกตว่ามันจะเป็น ยี่สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ เหมือนกัน เพราะนั้นความความหนืดเนี่ยมันมันเหมือนกันแต่ต่างกันตรงที่คุณสมบัติการหล่อลื่นคุณสมบัติการการทนความร้อนที่แตกต่างกัน เพราะว่า Fully Synthetic เนี่ยข้อดีของเขาเนี่ยคือจะมีคุณสมบัติในการหล่อลื่นและการทนความร้อนที่ดีกว่าเกรดธรรมดานะครับ ส่วนในตัว ห้าสิบ กับตัว หกสิบ เนี่ยผมแนะนำให้ไปใช้กับรถรุ่นเก่ารถปีเก่าที่ที่มีระบบการระบายความร้อนที่ไม่ค่อยดีหรือว่า เครื่องอาจจะหลวมๆหรืออะไรก็แล้วแต่ตัวเนี้ย เหมาะเหมาะกับรถประเภทอย่างนั้นนะครับ งั้นเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ออกไปเลย ตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นรถตระกูลตระกูล Screaming นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นรถตระกูล Screaming ที่มาจากโรงงานเนี่ยเขาจะ request เลยว่าต้อง Synth Only Synth Only Synth Only คืออะไรก็คือไม่ว่าจะเป็นเครื่องเป็นเกียร์เป็นคลัตช์ใช้ตัวนี้ตัวเดียวหมดเลย เพราะตัวนี้มันชื่อว่า Synth เราสังเกตว่ามันจะชื่อว่า Synth นะครับ Synth ก็หมายถึงว่า หนึ่ง ก็คือใช้กับเครื่องยนต์ได้ สอง ใช้กับคลัตช์ได้ สาม ใช้กับระบบเกียร์ได้ เพราะนั้นเนี่ยถ้ากรณีเป็นรถตระกูล Screaming ที่มาจากโรงงานเนี่ยเขาจะใส่ตัวนี้ตัวเดียวเลย นะครับ ก็คือเครื่องเกียร์คลัตช์ครบหมดเลยนะครับ ส่วนรถธรรมดา รถธรรมดาที่เรา เราเอ่อเราใช้น้ำมันเครื่องเกรดธรรมดา แต่ตอนนี้เราคือบางคนก็รักรถอะนะ หลายๆคนก็รักรถตัวเองแหละ บางคนก็อยากจะใช้แบบโอเค ถึงเราจะไม่ใช่ตระกูล Screaming แต่เราก็อยากจะใช้น้ำมันดีๆอะไรเงี้ย มันก็สามารถใช้ได้ ก็เปลี่ยนมาใช้เป็นตัว Fully Synthetic ก็ได้นะครับ ราคามันอาจจะแพงกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ว่า คุณสมบัติการหล่อลื่น คุณสมบัติการทนความร้อนดีกว่าตัวนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็แต่ สิ่งที่สำคัญก็คือตาม specification แล้วเนี่ย ก็ยังกำหนดให้มีการเปลี่ยนถ่ายที่ แปดพัน โลเหมือนเดิม เพียงแต่ช่วงที่เราขับขี่อยู่เนี่ย เราจะได้คุณสมบัติการหล่อลื่น คุณสมบัติการทนความร้อนที่ดีขึ้น นะครับ ทำไม ทำไมที่ระยะการถ่ายยังเหมือนเดิมที่ แปดพัน โล เพราะว่าน้ำมันเครื่องที่ดีเนี่ย มันจะต้องมี มีการชะล้าง คราบเขม่าและสิ่งสกปรกในเครื่องได้ดี เพราะว่าการจุดระเบิดแต่ละครั้งเนี่ย ห้องเผาไหม้เนี่ย เสื้อสูบพวกนี้ผนังเสื้อสูบเนี่ยมันจะมีคราบเขม่าไปเกาะอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณสมบัติของน้ำมันเครื่องที่ดีเนี่ย มันจะต้องชะล้างคราบเขม่าที่ผนังเสื้อสูบได้ เพื่อให้ผนังเสื้อสูบเนี่ยมีความสะอาดอยู่เสมอ เพื่อให้ลูกสูบมีความสะอาดอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาสามารถ ชะล้างตรงนั้นได้ปั๊บเนี่ยคราบเขม่าไปไหนฮะ ไม่ได้ไปไหน มันก็จะอยู่ในมันน้ำมันเครื่องนี่แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องที่มีการหล่อลื่นที่ดีมากน้อยแค่ไหนผลสุดท้าย มันก็ต้องสกปรกอยู่ดี นะครับ เพราะว่าคราบเขม่าก็ต้องถูกชะล้างแล้วก็ไปผสมอยู่ในน้ำมันเครื่อง นั่นหมายความว่าทำไมน้ำมันเครื่องเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนถ่ายทุก แปดพัน โล ไม่ว่าจะใช้ตัวธรรมดาหรือไม่ว่าจะใช้ตัว synthetic ก็แล้วแต่ นะครับ ส่วนน้ำมันเครื่องตัวนี้ เป็นน้ำมันเครื่องตัวใหม่ นะครับ เป็น Synthetic Blend Synthetic Blend ก็คือ น้ำมันเครื่อง Synthetic ผสมกับน้ำมันเครื่องธรรมดา นะครับ อาจจะอย่างละครึ่งๆอะไรเงี้ย ก็กลายเป็น Synthetic Blend หรือบางคนที่เรียกว่า Semi Synthetic อะไรก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้เนี่ยถูกถูกสร้างขึ้นมาสำหรับรถเครื่อง Revolution นะครับ ที่ก็จะเป็นตัว Pan America เป็นตัว Sportster S แล้วก็เป็นตัวน้องใหม่ Nightster นะครับสำหรับบางคนที่ใช้ตัวนี้ อันนี้คือ standard ที่จะต้องใช้ในรถ สาม รุ่นนี้ แต่บางคนมีความรู้สึกว่าก็เหมือนกันก็เหมือนอย่างตัวนี้ บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่า เออผมอยากได้น้ำมันเครื่องที่ดีกว่านั้น มันสามารถจะใช้ตัวไหนได้อีกไหมเพราะผมรักรถผมมากเลย ผมอยากได้น้ำมันเครื่องที่ดีขึ้นมาอีก ก็สามารถที่จะเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เนี่ย Synthetic ตัวเนี้ยสามารถใช้กับตัว Pan Am Sportster S หรือว่าตัว Nightster ได้เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นเนี่ยสังเกตว่าเจ้าตัว Synthetic ตัวเนี้ยจะมีความ พิเศษ แล้วก็ เป็นเป็นน้ำมันเครื่องที่ multi มาก สามารถใช้ได้ได้กับเครื่องทุกรุ่นทุกตัว นะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถ ใช้ตัวนี้ได้เหมือนกัน ก็ตัดปัญหาไปเลยนะครับ ตัวเดียวนี่สามารถใช้ได้หมดทั้งเครื่องทั้งเครื่องทั้งเกียร์แล้วก็คลัตช์นะครับ ตอนนี้เรามาดูเรื่องของกรองน้ำมันเครื่องนะครับ กรองน้ำมันเครื่องเราสังเกตว่า กรองน้ำมันเครื่องเนี่ย จะมีสีดำกับสีโครเมียม ซึ่งสีมันก็เป็นเรื่องของ cosmetic เท่านั้นเอง ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันนะครับ เหมือนกันหมด คุณสมบัติภายในคุณสมบัติการกรองน้ำมันเครื่องทุกอย่างเหมือนกันหมดต่างแค่สีนะครับ สีเนี่ยมันก็เป็นในเรื่องของรถแต่ละรุ่น เพราะรถแต่ละรุ่นบางตัวเนี่ยโครเมียมเยอะก็ต้องใช้โครเมียมมันถึงจะดู matching กันดูสวยอะไรเงี้ย แต่ถ้าตัวไหนที่แบบเป็นรถที่เน้นแบบ dark custom เน้นสีดำนู่นนี่นั่นเขาก็อาจจะไม่ใช้โครเมียมอาจจะไม่ใช้สีดำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่จริงๆแล้วคุณสมบัติการกรองน้ำมันเครื่องเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือการใช้กรองน้ำมันเครื่องนะเราสังเกตว่าจากโรงงานเนี่ยจะมีการดีไซน์แล้วก็ออกแบบกรองน้ำมันเครื่องเนี่ยมาหลาย part number มาก มีทั้งมีทั้งสั้นมีทั้งยาวน้อยยาวมากนะครับ ตอนนี้ การใช้กรองน้ำมันเครื่องที่ถูกต้องที่เหมาะกับรถของเรา หรือเหมาะกับเครื่องยนต์ของเราเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เพราะการใช้กรองน้ำมันเครื่องที่ผิด หรือไม่ match กับรถของเรา หรือไม่เหมาะกับเครื่องยนต์ของเรา นั่นอาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับเครื่องยนต์ได้นะครับ เพราะว่าการใช้กรองน้ำมันเครื่องที่ไม่ถูกต้องเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อแรงดันน้ำมันเครื่อง ซึ่งถ้าแรงดันน้ำมันเครื่องผิดปกติแน่นอนครับ มีมีผลเสียต่อเครื่องยนต์แน่นอน อาจจะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยสึกหรอเร็วกว่าปกติ หรืออาจจะมีอาการแปลกๆ ให้เราได้เห็น ในกรณีที่ แรงดันของน้ำมันเครื่องเนี่ย ผิดปกติ พอรถบางคันเนี่ยพอแรงดันน้ำมันเครื่องผิดปกติปั๊บบางทีร้อนๆอยู่ดีก็ดับไป ก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นเนี่ยการใช้น้ำมันเครื่องให้ถูกต้องให้เหมาะกับเครื่องยนต์ของเราหรือเหมาะกับรถของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นครับแต่ในเรื่องของสีสันก็แล้วแต่เลยว่ารถใครจะมีโครเมียมหรือไม่มีรถใครจะเป็นสีดำหรือเป็นสีโครเมียมก็เลือกใช้ได้ตาม โมเดลของรถแต่ละรุ่นนะครับตอนนี้เราก็ได้เรียนรู้แล้วนะว่าน้ำมันเครื่องแต่ละตัวเนี่ย มีคุณสมบัติการหล่อลื่นอย่างไรนะครับแล้วก็มีผลดีผลเสียต่อเครื่องยนต์อย่างไง สำหรับ episode ต่อไปเนี่ย episode หน้าเนี่ยเราจะมา พูดถึง เกี่ยวกับเรื่องการตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่องที่ถูกต้องว่าการตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่องที่ถูกต้องเนี่ยจะต้องทำอย่างไง เพื่อไม่ให้เกิดผลเสียกับรถของเรานะครับเดี๋ยว episode หน้าเจอกันครับสวัสดีครับ